อืม
คือปกติไม่ได้ขายไซส์นี้หรอก
อันนี้มันหอยชักตีน
ตันไม่ใช่ครับ สักทีนะ เอานั่งก่อนอ่า
เป็นร้อยครับ หอยหวานนี่ร้อย
ก็คือต่อกิโลค่ะ แล้วทีนี้มันมีราคาทุกอย่าง
โชว์ให้ดูหน่อยครับเจ๊
ช่วยพลิกมาอีกด้าน
นี่ราคาปกติที่ขายอยู่อะ
อืมเจ๊เปิดให้ดูหนะครับเปิดให้ดูหน่อยว่ามัน
ส่วนทุกหน้า
อ่า
แต่อย่างปลาเก๋าก็แพงหน่อย
เปิดไปเลย
เปิดไปเลย บางทีเขาว่าเอาครึ่งกิโลก็ได้
เราเรา
ต่อต่อเลยนะคะ แต่ว่าหนูจะบอกเขาทุกครั้งว่า
แล้วทำไมนักท่องเที่ยวถึงบอกว่า
แพงเกิน
ร้านนี้ราคาแพงกว่า
หนูไม่เข้าใจอะค่ะ
ครับ
ก็เขาโทรมาตั้งยี่สิบกว่าคนนะคะ ถามว่าราคานี้ มัน ไม่เข้าใจว่า เราเราทำให้เต็ม
และราคาเนี่ยมันเหมือนกันทุกร้านไหมครับในแถวๆนี้ราคาเดียวกันหมดใช่ไหม
เหมือนกันค่ะ ที่แหลมนี่จะขายคล้ายๆกันหมดเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าเรารับมาคล้ายๆกันราคา
ครับ
คนส่งก็จะมาส่งที่เดียวกันนะคะ
ครับต้นคือเขามาส่งต้นทุนราคาส่งใช่ไหม
ใช่ค่ะต้นทุนแพงมาก
ครับ
เราก็ไม่อยากได้กำไรมากหรอกค่ะ
ครับ
เพราะว่าลูกค้ากินเราก็ดีใจแล้ว
ครับ
แต่ทีนี้แบบว่า เราไม่ได้อยากขายแพงค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วต้นทุนมันสูงเราก็ไม่อยากขายแพงเลยกำไรนิดๆหน่อยๆ
ครับ
เราต้องมานั่งปรุงนั่งบริการทุกอย่างอะค่ะ
ครับ
ผมก็เพิ่งทราบข่าวแล้วก็ได้ประสานงานติดต่อเจ้าของร้าน ที่ว่า จำหน่ายอาหารราคาสูงแก่นักท่องเที่ยวนั้นก็ได้ประสานงานมาพูดคุย แล้วก็คงจะได้วางแนวทางในเรื่องของกำกับ ร้านค้าทุกร้านที่บริเวณหาดแหลมแม่พิมพ์ให้ขายอาหารอย่างราคายุติธรรมโดยต่อไปนั้น จะเชิญประชุมหลังจากที่ผมประชุมคณะกรรมการจัดระเบียบ ผู้บุกรุกชายหาดแหลมแม่พิมพ์เสร็จแล้วจะเชิญร้านค้าทุกร้านเข้ามาร่วม ฟังแนวทางการดำเนินจากระเบียบของหาด และผมก็มีแนวคิดว่าต่อไปนั้นร้านค้าทุกร้านที่แหลมแม่พิมพ์นั้นจะต้องมีเมนู ราคาสินค้าแต่ละเดือนนั้นส่งให้เทศบาล ดำเนินการ ตรวจสอบถ้ามีการร้องเรียนเกิดขึ้นอีกนั้นราคาไม่เป็นไปตามเมนูที่กำหนดไว้ก็อาจจะมีมาตรการ ลงโทษ คือการให้หยุดจำหน่ายชั่วคราวแล้วถ้ามีการปฏิบัติไม่หรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของ เจ้าพนักงานท้องถิ่นอีกก็อาจจะไม่อนุญาตให้ขายหรือต่อบัตรอนุญาตให้ขายของในที่สาธารณะต่อไปอีก